สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันในช่อง Vammy Enews ค่ะแวมก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นวันนี้เราไปติดตามข่าวข่าวหนึ่งที่กำลังแบบดราม่าเป็นดราม่าที่แบบร้อนอย่างที่ไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนดีก็เครียดแทนนะคะคนที่เป็นข่าวนั่นคือเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์รุ่นใหญ่อย่างหวงเสี่ยวหมิงหวงเสี่ยวหมิงนะคะนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะเขาได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนต่อแฟนๆคือมันเกิดประเด็นความขัดแย้งขึ้นค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับนางแบบนะคะอินฟลูเอนเซอร์ที่ชื่อว่าเย่เคอร์แฟนใหม่นั่นเองนะคะหวงเสี่ยวหมิงก็เป็นอดีตสามีของแองเจล่าเบบี้ทั้งสองคนแต่งงานกันนะคะดุจดังเทพนิยายหล่อสวยแบบเหมาะสมที่สุดในโลกแต่แล้วก็ต้องมีอันเลิกรากันไปทั้งสองคนก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งตอนนี้หวงเสี่ยวหมิงค่ะก็มีแฟนใหม่ตั้งแต่เปิดตัวแฟนใหม่โหมีเรื่องดราม่าแบบแทบจะไม่เว้นวันในระหว่างทำการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง The Wig Maker ในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะนักแสดงวัย 47 ปีหวงเสี่ยวหมิงเขาก็ยอมรับนะคะว่าเขารู้สึกแบบเสียใจมากๆเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อชีวิตส่วนตัวของเขาที่เขาได้รับบนโลกโซเชียลหวงเสี่ยวหมิงก็พูดออกมาเลยนะคะว่าผมเนี่ยได้อ่านความคิดเห็นของพวกคุณแล้วและผมจะจัดการเรื่องส่วนตัวของผมให้เรียบร้อยนะครับเขาก็พูดแบบนี้และเขาได้เปิดเผยความทุกข์ใจนะแบบเครียด โดยบอกว่าเขาเนี่ยเก็บความรู้สึกต่างๆเอาไว้ข้างในและเพราะว่าสถานการณ์นี้มันยากที่จะทนไหวหวงเสี่ยวหมิงบอกว่าผมหวังว่าสักวันนึงเนี่ยผมจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่านี่เป็นเพียงแค่แบบฝันร้ายและหวงเสี่ยวหมิงก็ตกเป็นเป้าหมายของการแบบล้อถูกบูลลี่ค่ะอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เลยแล้วก็มีนักวิจารณ์ที่กล่าวหาเขาบอกว่าตัดสินใจเลือกแฟนแบบไม่ดีคือทำไมเลือกแฟนไม่ดูตาม้าตาเรือเลยบางคนก็ยังพูดอีกด้วยนะคะบอกว่าเย่เคอร์เนี่ยหลอกใช้เขาเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินในขณะที่เย่เคอร์นะคะแฟนใหม่ของหวงเสี่ยวหมิงเนี่ยก็ออกมายอมรับบนโลกโซเชียล ว่าเธอเองก็รู้สึกเสียใจนะคะสำหรับความทุกข์ของหวงเสี่ยวหมิงจากกระแสดราม่าครั้งนี้เธอก็บอกด้วยนะคะว่าหวงเสี่ยวหมิงพยายามที่จะเก็บอาการและไม่แสดงออกรวมถึงเลือกที่จะไม่ตอบโต้โดยตรงแล้วก็ฝ่ายหญิงก็จะเน้นการทำนิ่งเฉยนะอาจจะทำให้มีข่าวลือมีน้ำหนักที่แบบน่าเชื่อถือเธอจึงตัดสินใจที่จะมอบหมายให้แบบทนายความดำเนินคดีกับคนที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จและกล่าวหาเธอและครอบครัวเธอแบบเสียหายเย่เคอร์นะแฟนใหม่ของหวงเสี่ยวหมิงเนี่ยเธอก็เผชิญกับกระแสถูกโจมตีโดยมีชาวเน็ตบางคนเรียกเธอว่าจอมปลอมและก็เป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญในระหว่างไลฟ์สดของเธอนะคะความคิดเห็นในอดีตของเธอเนี่ยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งรวมถึงคำพูดที่เคยยอมรับว่าเธอทำศัลยกรรมเธอก็บอกว่าใช่ค่ะ ฉันทำศัลยกรรมไม่ได้มากมายเลยหรอกไม่ใช่ว่าทั้งตัวปลอมหรอกก็แค่ 40% เท่านั้นคำพูดนี้กลายเป็นแบบไวรัลเป็นวลีฮิตในหมู่เยาวชนจีนไปเลยเย่เคอร์เนี่ยเธอก็ได้ขอโทษ ผ่านบัญชีเขาไว้ปอเกี่ยวกับกระแสด้านลบที่มันแบบเกิดขึ้นแล้วก็ประกาศนะคะพักการใช้โซเชียลมีเดียอย่างที่เห็นค่ะเป็นข้อความใน account เวปอของเย่เคอร์นะคะเธอบอกว่า ฉันขอโทษทุกคนอย่างจริงใจ เมื่อเร็วๆนี้ข้อความของสื่อและคำพูดในอดีตของฉันบางส่วน ได้ใช้ทรัพยากรสาธารณะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อทุกคน ฉันขอโทษจริงๆ ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาก็มีข่าวลือเช่นว่าค่าเลี้ยงดูที่แบบสูงเสียดฟ้า และฉันก็เรียนฝึกอบรมสำหรับสุภาพสตรี แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความจริงเลย ฉันก็ขอวิงวอนให้สื่อที่เกี่ยวข้องหยุดเผยแพร่ข่าวลือ อดีตสามีของฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆ และทุกคนเนี่ยก็สบายดี วันนี้ฉันก็ได้ไตร่ตรองตัวเองแล้วก็ตระหนักว่าฉันมีข้อบกพร่องมากมาย ฉันไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะมาก่อน และมันก็จะไม่มีวันเป็นเช่นนั้น ในอนาคตก็ยังคงเป็นแค่คนธรรมดาที่ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่มันมั่นคง และเงียบสงบ เนื่องจากความไม่สบายตัวแล้วก็สมาชิกในครอบครัวของฉันเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะออกไปจากอินเทอร์เน็ต ฉันขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าทุกคนนั้นจะสบายดีปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความราบรื่น หลังจากที่โพสต์เสร็จแล้วนะคะ ก็นั่นแหละก็หายออกไปจากโลกโซเชียล account เธอก็หาไม่เจออีกแล้วทางด้านของโซฮูก็มีรายงานด้วยว่าเย่เคอร์เนี่ยกำลังตั้งท้อง ส่วนปาปารัสซี่ก็จับภาพของเธอแล้วก็หวงเสี่ยวหมิง ในขณะที่ไปตรวจการตั้งครรภ์ที่เซี่ยงไฮ้ในช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายน หวงเสี่ยวหมิงแล้วก็เย่เคอร์คบหาดูใจกันนานกว่า 1 ปี โดยหวงเสี่ยวหมิงก็ยืนยันความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงของวันที่ 19 กันยายน ผ่านทางโซเชียลมีเดียของเขาคือเวยปัว 2 ปีหลังจากที่หย่าร้างนะคะกับแองเจล่าเบบี้ คือเขาก็โพสต์บอกว่าผมกับเย่เคอร์เนี่ยคบกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยสถานะการสมรสของพวกเขาแต่อย่างใด หวงเสี่ยวหมิงเนี่ยเพิ่งจะอายุครบ 47 ปีนะคะในช่วงวันที่ 13 พฤศจิกายน เขาเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะปี 1977 ที่ก็เป็นภาพยนตร์ที่เขานำแสดงนะคะ The Wig Maker หรือว่า The Wig ออกฉายในช่วงของวันที่ 16 พฤศจิกายนเสี่ยวหมิงนะคะอายุ 47 ปีค่ะ ก็เป็นที่รู้จักกันจากบทบาทนะคะ The Return of the Condor Hero และจะเป็นเซี่ยงไฮ้บัน ตอนนี้แองเจล่า 35 ปีนะคะสองคนเปิดตัวคบกันในช่วงปี 2014 แต่งงานในช่วงปี 2015 แล้วก็มีลูกชายด้วยกันในช่วงปี 2017 ก่อนที่จะหย่ากันในช่วงปี 2022 หวงเสี่ยวหมิงเริ่มคบนะคะกับเย่เคอร์เพียงไม่กี่เดือนค่ะหลังจากที่แยกทางกับอดีตภรรยาอย่างแองเจล่าเบบี้ส่วนเย่เคอร์นะคะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซินเจิ้นค่ะถ้าเป็นอดีตภรรยานักธุรกิจนะคะปัจจุบันก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้มีแบรนด์แฟชั่นแล้วก็ร้านเสริมความงามของตัวเอง ล่าสุดนะคะนักแสดงของเสี่ยวหมิงเนี่ยมีคนพบว่าพาเย่เคอร์ไปโรงพยาบาลท่ามกลางข่าวลือเกี่ยวกับการเลิกรา แล้วก็มีรายงานนะคะว่าเย่เคอร์เนี่ยเรียกร้องเงิน 270 ล้านหยวน เอา 5 บาทคูณเข้าไปพี่น้อง มากกว่าพันล้าน คิดเป็นเงินไทย เป็นเงินดอลก็อยู่ที่ 38 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คือเธออยากที่จะยุติความสัมพันธ์แบบอย่างสันติ เพราะฉะนั้นจ่ายเธอ 270 ล้านหยวน โหเยอะมากๆ และในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะบล็อกเกอร์บันเทิงจีนเนี่ยก็มีการโพสต์วิดีโอบนเวยปัวเผยให้เห็นหวงเสี่ยวหมิงฮะกับเย่เคอร์ที่โรงพยาบาล ต่อมาหวงเสี่ยวหมิงก็ถูกเห็นว่าออกไปกับผู้ช่วยเพื่อที่จะซื้อของเย่เคอร์ และทั้งคู่ดูผ่อนคลายค่ะ แล้วก็สนิทสนมกัน มันก็ขัดแย้งกับข่าวลือเรื่องของการทะเลาะกัน ข่าวโซหูก็ออกมานะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวร่วมกันในที่สาธารณะหลังจากมีข่าวลือเรื่องการเลิกรากัน ตอนแรกหวงเสี่ยวหมิงก็ยังไม่ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือ แล้วก็โพสต์เวยป๋อในช่วงของเดือนกันยายนนะที่ยืนยันความสัมพันธ์นะคะก็ยังคงปรากฏอยู่ แต่หวงเสี่ยวหมิงก็ได้ออกมาขอโทษด้วยสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น การกล่าวขอโทษของเขานะคะ อาจจะแบบเกิดกระแสด้านลบ ก็มีรายงานว่า Box Office ของภาพยนตร์เรื่อง The Wig Maker ที่ออกฉายในจีนตอนนี้แบบซบเซาเหมือนกับว่ามันไม่ทำรายได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้หวงเสี่ยวหมิงเป็นพระเอกนะคะ เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศจีนตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 บทบาทของหวงเสี่ยวหมิงก็เป็นการแบบลดน้ำหนัก 15 กิโล แล้วก็เป็นงานที่มันท้าทายมากๆ ดึงดูดความสนใจด้วยนะคะ แต่ว่ารายได้ Box Office วันแรกเพียงแค่ 2 ล้านหยวนเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยโอเค มันไม่ค่อยจะดี และในช่วงวันที่ 20 Box Office ในระยะเวลาแบบ 6 วันที่หนังออกฉาย ก็ทำรายได้อยู่เพียงแค่ 4.3 ล้านหยวนเท่านั้น คือตัวเลขเนี่ยไม่ถึง 5 ล้านหยวน นี่ก็ถือว่าการงานของหวงเสี่ยวหมิงนะคะได้รับผลกระทบจริงๆค่ะสำหรับเหตุการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟนของเขาเย่เคอร์นี่แหละนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้กับหวงเสี่ยวหมิงด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหวงเสี่ยวหมิงก็เป็นพระเอกคนหนึ่งที่ friendly กับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ ผลงานก็เยอะแยะมากมาย เราก็เอาใจช่วยด้วยค่ะขอให้ Box Office กระเตื้องขึ้นมาสำหรับภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ของเขาที่ชื่อว่า The Wig Maker ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของหวงเสี่ยวหมิงค่ะในคลิปนี้ ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ